ตุ้ยธีรภัทร์พระเอกอมตะกับบทบาทล่าสุดสมเด็จพระไชยราชาธิราชในแม่หยัว เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักตุ้ยธีรภัทร์สัจกุลพระเอกหนุ่มมากความสามารถที่ครองใจแฟนคลับมาอย่างยาวนานล่าสุดเขาก็ได้กลับมาสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆอีกครั้งด้วยบุคลิกที่แข็งแกร่งและความรักที่ซับซ้อนทำให้ตัวละครที่เขาได้รับบทนั้นเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากซึ่งการกลับมารับบทบาทพีเรียดครั้งนี้ของตุ้ยถือว่าเป็นการตอกย้ำฝีมือการแสดงที่พัฒนาขึ้นไปอย่างต่อเนื่องทำให้แฟนๆได้เห็นมุมมองใหม่ๆของเขาจนหลายคนอยากรู้จักกับเขาคนนี้ให้มากขึ้นสำหรับตุ้ยธีรภัทร์ชื่อจริงนั้นชื่อธีรภัทร์สัจกุลนักแสดงและนักร้องเกิดเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2516 ปัจจุบันอายุ 51 ปีเป็นลูกชายของวนัทนาสัจกุลและนางสุภัทราสัจกุลมีพี่ชาย1คนและน้องสาว1คนจบการศึกษามัธยมปลายจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทางด้านชีวิตครอบครัวตุ้ยธีรภัทร์แต่งงานกับนาตาชาเปลี่ยนวิถีนักแสดงและนางแบบและเป็นลูกสาวของเกชาเปลี่ยนวิถีอดีตดาวร้ายรุ่นใหญ่เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2551 มีลูกชายด้วยกัน1คนคือทีชาสัจกุลชื่อเล่นชื่อไททันก่อนจะหย่าร้างกันเมื่อปี 2562 เส้นทางเข้าสู่วงการบันเทิงหลังจากที่เรียนจบจากสหรัฐอเมริกาและเดินทางกลับมายังเมืองไทยตุ้ยก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงโดยงานแรกคืองานถ่ายโฆษณาที่ทำให้หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตากับ Black Label ตามมาด้วยภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมและงานละครเรื่องข้ามสีทันดรจากนั้นเขาก็ได้ออกอัลบั้มผลงานเพลงกับค่าย RPG 2 อัลบั้มก็คือตุ้ยธีรภัทร์เมื่อปี 2544 และชุดเพลงมันพาไปในปี 2546 ในเวลาต่อมาตุ้ยมีผลงานตามมาอีกมากมายทั้งงานในวงการบันเทิงและนอกวงการขณะที่ผลงานล่าสุดกับละครเรื่องกักนักรักซะเลยที่เพิ่งลาจอไปเมื่อปี 2565 ก่อนจะมารับบทเป็นสมเด็จพระไชยราชาธิราชในแม่หยัวนั่นเองและแม้ว่าหนุ่มตุ้ยธีรภัทร์จะเข้าวัยเลข 5 แล้วแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความหล่อและความสามารถไม่เคยลดน้อยลงไปเลยจริงๆ